สวัสดีค่ะ Omiyage JAPAN です วันนี้พวกเรานะคะ พาทุกคนมาที่ร้าน PRONTO Cafe นะ วันนี้อยากจะแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว Kyoto แล้วอยากหาคาเฟ่นั่งชิลๆระหว่างรอรถไฟนะคะ อาหารนะคะก็จะเป็นอาหารที่ทานง่ายๆ เช่น สปาเกตตี้ ราคาไม่แพงเลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะทานกาแฟ อยากจะทานขนมหวานนะ ก็แวะมาที่ร้าน PRONTO ได้เลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะพิเศษมากๆเลย มีน้ำแตงโมปั่นด้วย น่าอร่อยจัง เดี๋ยวไปดูวิธีการเดินทางมาร้านนะคะ
สำหรับการเดินทางไปร้าน PRONTO Cafe นะคะ ถ้าใครที่มาสถานีเกียวโตนะ เวลาเราออกจากสถานีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชินคังเซ็นหรือว่ารถไฟธรรมดาก็ตามนะคะ ก็จะเจอกับจุดศูนย์กลางที่จะซื้อตั๋วตรงนี้นะ ให้เราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายตาม A ไปเลยนะคะ เลี้ยวซ้าย ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น1แล้วเดี๋ยวเราจะลงมาที่ชั้น B1 นะคะ จากข้างหน้าสถานี ลงมาชั้น B1 ลงบันไดเลื่อนมาเลย มีกระเป๋าเดินทางก็ลงมาได้นะคะ พอลงมาปุ๊บ เลี้ยวขวาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้าน PRONTO Cafe Bar ค่ะ ก็ที่นี่นะคะ ใครที่อยากจะมานั่งรอเพื่อนหรือว่าอยากจะมาพักผ่อนดื่มกาแฟก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะทากะ
ถึงตั้งแต่7 โมงถึง5 ทุ่มครับ
7 โมงเช้าถึง5 ทุ่มใช่สมมุติเอจังนัดทากะก็คือมาเจอที่นี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
นั่งรอได้ยาวๆเลยเนาะอืม
ใช่ กินอาหารเช้าได้ด้วยนะ
แล้วก็ที่โต๊ะมีที่ชาร์จแบตใช่ไหมคะทากะ
นี่ครับ
มีที่ชาร์จแบตมีอะไรอีก
มี Wi-Fi ด้วย
มี Wi-Fi ด้วย โอ้โห สะดวกมากๆ
ตอนนี้นั่นแล้วครับเอจังเขาบอกว่าตอนนู้นตอนสั่งใจเอามาเองครับ
อืม
self service ก็เลยไปสั่งนะ
อ่ะสั่งตรงไหนอ่ะ
ズワイガニとイクラのオマールソース一つと、あとミートクリームソース。はい。それでお願いします。
会計が1815 円でございます。
はい。はんぺん150นะ はい。
楽天やキューブのポイントよろしいですか？
あ、はい。
2000円。
はい。はい、ありがとうございます。はい、เขาให้ที่あ、すいません。はい。เขาให้ที่ไหนはい。うん。เมื่อกี้สั่งซองพาสต้าพันเป็น115
อืม
เอจา ตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว ว่า ถ้ากาลืมไป ATM ใช่ไหม มีเงินแค่นั้นเมื่อกี้ ในกระเป๋าสตางค์ ทำยังไงดีครับ
ก็ไปสิคะ ATM
ATM เหรอ
อืม
เอจัง มาแล้ว
อืม
อันนี้มีครีมพาสต้า
อ่า
แล้วก็ของเอจังว่า กับ lobster กุ้ง
อ่า
กับปูครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นครีมนะ
ทะเลทะเล
เออ
อืม
น่าอร่อยไหมมีเกลือด้วย
อ่า
ดีมากไหม ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้สวยมาก はい。ต้องเช็ดมือด้วยเนาะ หิวแล้วใช่ไหม โอ้ทำแบบนี้ก็โต กินง่าย ให้โดโด ให้โดโดいただきます。อืม อร่อยมาก อืม มันก็เหนื่อยใช่ไหม อร่อยนะฉันพิเศษ ว้าวเลยครับ อร่อยมาก อืม อ๋อมีแค่ปูใช่ไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เออ
ชอบชอบ
อืม ดีจัง
รสละมุนอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
อืม
อร่อยค่ะ มีคุระด้วย
เป็นรสตะเรตะเรไหม
อืม
อ๋อดีอ่ะ ขอชิมนะ อืม อืม เอ๊ะจังเป็นรสตะเรมากจัง
อืม
อ๋อ อืม กับรสผู้หญิงชอบ
อืม
อืม うまっ ถ้ามีพริกดีกว่า อันเป็ดดีกว่า สำหรับตากะพริกดีกว่า อืม ไอ้จังคุยข้าวปรอนโตกาแฟไหม ไม่คุย ถ้ากาโกมาร้านนี้คันแรกครับ แต่ร้านนี้เป็นสะดวกมากนะ เพราะว่าข้างล่างสถานีเกียวโต
อืม
อืม うまっ
อืม
สุดยอด รับตากะนะ ใน10คะแนนวันนี้เป็นอันนี้จานนี้5คะแนน เพราะว่าคิดว่ารสนี้สำหรับผู้หญิง ถ้าผู้ชายนะแบบเอาแบบแรงไว้ごちそうさまでした
はい
美味しかった
อืม
สำหรับタカゴอร่อยพอดีครับไอ้จัง กินเสร็จแล้วอุตส่าห์เรามาที่สถานีเกียวโต แบบเที่ยวเที่ยวเที่ยวสถานีเกียวโตนิดหน่อยดีไหมกับทุกคน
ได้ค่ะ
โอเคครับจะไปด้วยครับ
และที่สถานีเกียวโตนะก็จะมีร้านขายของฝากเยอะมากมากๆมากๆเลยนะคะ เป็นทั้งของจังหวัดเกียวโตเองเยอะอะเยอะจริงๆ ก็ถ้าใครมาที่สถานีเกียวโตไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาเลยนะคะ มีร้านของฝากให้เดินเลือกเยอะแยะเลย
ตอนนี้เรามาท่องข้ามเกียวโตทาวเวอร์ครับ เที่ยวเที่ยวนี้ชื่อกินเตสึจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะจะแนะนำนะ นี่อะไรน่าอร่อย ไหม
อืม
ถ้าใครอยากกินอะไรเลยกับ
แพง
สี่บาท
โอ้ย
อยากกินอะไรมาก
1,200 บาทนะคะอันนี้ประมาณ900
อ่า
บาทอะไรเงี้ย ข้าวปลาไหลแพงนะที่ญี่ปุ่น อาหารดีอาหารดี
มีแบบนี้ทุกอย่างอะไร
อืม
อะไรสีขาวจะไม่ชอบใช่ไหม
อุนอุนาอะไรนะ
อุนากิ
อุนากิ
เอาซีซีใช่ไหม
ใช่
ถ้ากระชอบแบบนี้ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ไข่เจียวในปลาไหล
อืม
เอากลับบ้านห้องกลับบ้าน
พันบาทแค่นี้ ด้านล่างก็มีเยอะเท่ากันเนาะ
นี่แบบ เออใช่
ร้าน
ตรงคินเตสึレストランストリートแบบนี้
อืม
ร้านนี้คุยเข้า
อืม
ก็อร่อยนะ
อร่อยไหมเซ็ต300
อืม
บาทอันนี้โอเคนะคะ
ที่ไหนนะถ้ากาแฟจะคุยเข้า ร้านนี้เข้าร้านนี้
ร้านนี้ ใช่
เนาะ
อืม
จำได้ที่อาหารเช้าใช่ไหม
ใช่เอยเคยเข้าร้านนี้
อืม มาข้างใส่นะต้องกินอาหารแบบนี้จ้ะ
อืม
แบบรู้ไหมโอโกโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่น เป็นทอดทอดต้องกินแบบนี้
ค่ะ หมู
ใช่ อุ๊ยร้านยังไม่เปิด มีอีกแล้วจ้ะ
อืม
ใช่ไหม
ร้านนี้ก็ดีนะ
เออ
พิซซ่าญี่ปุ่นค่ะอร่อยนะ
ใช่โดยเฉพาะข้างใส่นะ
เออ
นี่ดีนะ โอ้สีโอ้3,600
อืม เซ็ต มีเบียร์ด้วยไง
เออ
เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นก็ปรับตัวนะคะเป็นแบบ take out มีเยอะ
ที่เข้า
ถ้าใครไม่สะดวกกินที่บ้านก็เอาไปกินที่โรงแรมได้นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ
เออกินแต่ไม่ใช่
อืม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ